Thai Beats.
เหมือนเราตอนที่แกลูก ไอ้เย้ย
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยมึงนั่งตรงนี้โคตรเสียวเลย ไอ้โม่ถ้ามึงหล่นคือไม่มีใครช่วยมึงนะ หล่นคือหล่นแล้วหล่นเลยนะ
กูว่าลำบากจังไอ้
แม่มึงจะบอกไอ้โม่หล่นอ่ะไอ้เจียวเนี่ยน่าได้หล่นก่อนนั่นอีก
กู
เดี๋ยวอยากตายไหม
โคตรหาเรื่องอ่ะ เจียวอยากตายไหม
โอ้
ไอโอมมึงเก็บแขนหน่อยสัตว์ เก็บแขนหน่อย
อุ้ย ใครจะโคตรไกลเลย
ไกลอยู่โอ้ยไป โอ้
เย้ไดโมลันหลีชนะว่ะ แข่งบอล
เท่าไหร่
ในรอบสิบปีสามต่อสอง
เราสิบปี
ปกติอะไรปกติอะไร
ปกติยี่สิบศูนย์
ชนะไปสักทีเออ
ขนาดจัดเลยแล้วนั่น ไม่เชื่อ
โอ้ยใครจะก่อนนี้นะ
โอ้
โอ้ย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 
โอมอยากให้แม่มึงเห็นนะเดี๋ยวแม่มึงด่าพวกกูว่าเอากูมาลำบาก
พอลำบาก
มาลูกคนหนูมานั่งรถตุ๊ก
พ่อกูจะพูดลำบากมากเลย
ไอ้เหี้ยรถติด
วันวันๆอยู่แต่บ้าน
โอ้ถ้าสมมติว่าไอ้เฟิร์สได้รับมาด้วย
โอ
โอ้ยสอง้คันเถอะ
คนละคันไหม คนละคันไหมเออ
สองคันเลย ไม่ตรงนี้เหมือนตรงที่เรามารอบที่แล้วป่ะจ๊ะ
มั้ง
ที่เรามารอรถกลับบ้านอะ
อ่า
จากตอนนั้นเราไปปากคลองมา
เชื่อมันอยู่ไหนอะเพื่อน
ตรงมึงมีเงินสดไหมกูไม่มีเงินสดแล้วนะ
มี
งั้นมึงจ่ายก่อน
อีกแล้วเหรอรอบที่แล้วพวกมึงยังไม่คืนกูเลยไอ้บ้า
อ่า
คนไทยไม่ว่ากัน
คนไทยไม่ทิ้งกัน
เราไปแล้วหกหกสิบป่ะ
แต่ว่า
ห้าสิบหกสิบ
คนละหกสิบอ่ะ
เออหกสิบอะ
ไม่ของมึงเท่าไหร่หกหกห้ากูหกสิบ
เออแหละยังไม่คืนเลยเยอะ
มึงบอกจะคืนวันอังคาร
ก็มาบอกว่าอะไรยังไม่ตั้งยังไม่ตั้ง
รอกูบอกยังไม่ต้องเหรอวะว่าท่านไหนไม่จำได้เลย
กูจะเดินไปหามึงแล้วแล้วบอกว่ายังยัง
แต่กล้องหน้าดีกว่า
ตอนนั้นกูทำอะไรอยู่
ไม่รู้มึงไม่รู้อะอยู่ในห้องอะ
ไอ้เหี้ยหนาดอะ
ไปหาสาวบอก
ถ้ากูกำลังทำงานอยู่กูบอกไม่ต้องแปลว่าไม่ต้องมาคุยกับกูทำงานอยู่
เนี่ยแกตรงเนี้ยถ่ายรูปสวย
มึงเลิกถ่ายเถอะกูมึงจอดเดี๋ยวหน้ากลัวกูอายคนเขา
โอ้โหมาไหน
จ่ายมุกเออจ่ายมุก
เดี๋ยวเลี้ยวคาเฟ่แบบเย็น มึงมันจะมี มันจะมีคาเฟ่หนึ่ง เราอยู่ที่มันเราอยู่ในที่มันสำเพ็งมันจะออกที่จีนอะสวยอยู่นะ
เหรอ
เออ
อุ้ย
ไม่ถ่ายรูป ก็ต้องทีแรกเลยมันก็ อันนี้คือเบาๆนะเว้ย
แถวคลองถม โอมโอมกูคืนมึงสิ้นเดือนนะ
โอ้โห
เงินเดือนออกเหรอ
แล้วนี่นี่มันที่ไหนเหรอ
แต่กูโอนคืนวันนี้
นี่แปดแล้วเลย
เฮ้ยอยากซื้อสติ๊กเกอร์ติดกระเป๋าอะไอ้เหี้ยหยุดก่อน
เชี่ย
อันนี้คือแถวคลองถมใช่ปะ
โอ้มันเหลือเงินกลับไปนั่นปะวะตลาดตลาดหนึ่งปะวะ
โอมคลองถมมีโมเดลนะโอม
ไม่เอาแล้วไม่มีตังค์
กูบอกแล้วให้มึงซื้อที่หลังเนี่ย
อีเลโก้มึงเนี่ย
เออจริงทุกคนเตือนหมดว่ามึงอย่าเพิ่งซื้อ
มึงกลัวมันหายมันมีอันเดียวเหรอ
มีสองอัน
ไม่มีแค่สองอันเว้ยหมดแล้วคือหมดเลยนะเว้ย
มึงก็จองเขาไว้ก่อน
บ้าจองก็ต้องจ่ายตังค์มันจำไว้ก่อน
เออก็จ่ายไว้แล้วมึงก็ค่อยมาเอา
เออก็ฝากเขาไว้ก่อนแล้วมาเอาแล้วกลับ
เออจะได้ไม่ต้องถือ
ซื้อซื้อแม่งจบจบ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
งั้นมาจบกันที่พวกมึง
และถ้าไอ้เฮียโอมบ่นมากลับบ้านว่าอยากกลับแท็กซี่นะกูจะต่อยหน้ามัน
ไม่หมดแล้วไม่มีตังค์
นี่ลำบากว่ะ
ถ้าแท็กซี่กลับกูก็เท่าไหร่
โอ้โห
อุ้ย
สามตอนนั้นกูกลับจากประตูน้ำอ่ะสองร้อยกว่าบาท
ไม่อย่างน้อยอย่างน้อยอ่ะรอบที่เนี้ยรอบเนี้ยมันก็มีทางกลับจริงๆไงไม่เหมือนรอบที่แล้วที่มันสเปซสปาชิบหาย
ไม่รู้หนทางอ่ะใช้ใจกลับไอ้เหี้ยเรา
เออไม่กลับมาไม่เดียวอะครับเดียว
ก็มึงดูรถกูก็บอกว่าดูรถ
รถมันเต็มไอ้เหี้ย
แล้วก็แค่อัดอัดไปตอนนี้ไง
แล้วแบบคือแม่งเต็มมากไอเบียบอกขึ้นได้เพื่อนขึ้นได้ขึ้นอะไรวะไอ้เหี้ย
คือพอพอพูดผ่านไปใช่ป่ะประมาณสองนาทีคนลงหมดเลย
เออ เออ
อ้าว
ก็อัดอัดกันหมดตอนเนี้ย ไม่ตอนที่พวกมึงบอกว่าคนมันเยอะใช่ป่ะแล้วพวกเนี้ยคนประมาณสองนาทีขับไปประมาณสองนาทีคนลงหมดเลย แล้วกูก็นั่ง
พัสกรโทรวิดีโอคอลมาสภาพนี้
อย่าเพิ่งโทรใครอย่าเพิ่งโทรตามกันไอ้เหี้ย
ไป
ไอ้เหี้ยโทรมา
เริ่ม ไปดีกว่า อืม
ร้อนมากคิดถึงแอร์
เฮ้ยเรามาเจอกันตรงกลางไหมล่ะ เอาไง เรามาเจอกันตรงกลางเพราะ
ต้องรอหน้าพวกเบียร์เบียร์มุกมึงเรียกมันเรียกมัน
พวกกูจะไปทัวร์ไง
เดี๋ยวมุก
สุดสวยกำลังเดินมา
จะไม่หลงใช่ปะล่ะ
เอาไง
แล้วแต่
ไปไหนต่อ
กินแต่ปลาหมึกกินข้าวกับปะล่ะ
ไม่กิน
แต่ไม่รู้ไงว่าร้าน
ก๋วยเตี๋ยว
คนน่าจะเยอะ
มันมีพวกร้านขายของอยู่ตรงไหนอะ
อ๋อร้านอยู่นี่ อุ้ยของเข้ามาลง
มีแต่หน้าไอ้มุกหน้าถ่ายหน้าคนอื่นมั่ง
เอาไงอะไอโมไอโมเสนอให้เดินใครเดินมันแล้วมาเจอกันตรงนี้
กินก่อนก็ได้
แต่กลัวกลัวหลงอยู่แต่แล้วแต่
ได้นะ
เลย
ไปเป็นกลุ่มเหรอดี
อุ้ยน้ำอะไร
จะไปเป็นคู่ไหมล่ะ
อีเหี้ยมึงทำ challenge กันหรือไงวะ
แต่เอาจริงมันจะมันจะหลงไหม
ไปด้วยกันก็ได้เนี่ยก็เดินเดินต่อเลยเนี่ยเดินเนี่ย
ไม่เจอกันตรงกลางไง
ไม่คือถ้าสั่งอาหารกูจะให้พวกมึงถ่ายพวกรีวิวอ่ะมึงจะรีวิวเปล่า
ไม่
รถมา
รีวิว
ไม่ไงคือถ้าเกิดไปเป็นกลุ่มอะไรเงี้ยคือพวกกูกับมึงมันคนละรสนิยมกันอ่ะ
ไม่
งั้นก็ให้ไอโม่ไปกับไอโอม
แล้วกูก็ต้องไปด้วยเพราะเราต้องไปอัดงานอีก
ใช่ ไม่เราก็ค่อยอัดกัน
มึงจะทำเหรอไอ้เหี้ย มันก็ต้องไปช่วยกันควบคุมพฤติกรรมเสี่ยง
ไม่ถ้าจะไปจริงๆอ่ะต้องเอาไอ้บุ้มไปด้วย
เออมามามา
แต่รีวิวอาหารกูรีวิวได้แบบทาง
เออเออเออ
เอาไง
ไป
ไปไหน
ไป
นั้นอ่าระหว่างเดินตรงกับเลี้ยวขวา
ตรงไปก่อน
กูว่าเดินเลี้ยวเออตรงก็ได้อะตรงตรงตรง
ตรง
กูประธานหมู่บ้าน
มาถึงตรงไหนตรงไปนี่นะ
ตรง
ไม่รู้ เหมือนเดิม โอ้ ไอ้โอม มานี่มานี่ มึงมาเป็นพิธีกรให้กู
มา ตอนนี้เราอยู่ที่สำเพ็งกันแล้วครับผมดูกันว่าเราจะหมดตังค์ไว้เท่าไหร่เพราะว่า
ไป ครับโอ
ไปเดิน้ สะพานเหล็กเมื่อกี้พันห้า แล้วเรา
เมื่อวานสปาเหล็กโดนไปเท่าไหร่ครับ
พันห้าครับผม
โอ้พันห้าไปตีกะหรี่ดีกว่า
โอ้แล้วสัญญากับสะพานเหล็กไว้ว่าจะไปอีกห้าร้อย
โดนหนักกูบอกเลย เออโอเคพวกมันดูพวกนี้เราคงไม่ดูใช่ไหม
เอาถ่ายรูปไว้
เชียร์เครื่องบินเต็มรอ
ถ้าเป็นสัก สักตอนประถมมันจะสนใจอยู่
ถ้าเป็นตอนผมอาจจะแบบเอ๊ะน่าสนใจ
อ๋อน่าสนใจแต่ตอนนี้
เออ
เราอัพไปอีกขั้นแล้ว
เรา เพิ่มสแต็กเข้าไป อืม อารมณ์เหมือนตลาดอะตลาดในซอกอะ
ก็ตลาดนั่นแหละแต่เป็นตลาดที่เป็นของที่มีคุณภาพมากขึ้น
เชโด
เป็นของที่ของ
มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เป็นของที่มากขึ้นนำเข้ามากขึ้น
เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันหิวอะไรก็มาตรงนี้ดีกว่าวะ
เฮ้ย ไม่ใช่พวกมันเหรอ
ไปไหนต่อเลยตรงไปกันตรงไปกัน
เอาตรงตรงมาก่อนเลย
ก็มีของขายเยอะอยู่นะ เชี่ยโอมน่าแดกกว่าเพื่อน ไหวไหมน้อง ไม่ไหวก็พอ
ตบเด็กผิดไหมวะ
ตบเด็กแล้วมันผิดไหมครับ
ส่วนแถวๆนี้จะเป็นพวกแบบ
มึงก็ต้องเดินนำหน้ากูเป็นหนึ่งก้าวดิ
โอเค โซนแถวๆนี้จะเป็นพวกแบบของอ c เซสซอรี่ตกแต่งร่างกายพวกกำไลอย่างนี้เสื้อผ้าอย่างนี้พวกไดโนเสาร์อย่างนี้
อ่า ไดโนเสาร์ซอรัส
ไม่ใช่ใช้ตกแต่งร่างกายอะไร
เชื่อมีข้าวราดแกงก็น่าสนใจ
ข้างหน้า ข้างหน้าข้างหน้าก็เริ่ม เป็น พวกแบบของกิน
อ่าส่วนใหญ่เออข้างหน้าเป็นของกินเพื่อน
เออตอนนี้ข้างหน้าเริ่มเป็นของกินละ
ข้างหน้าเป็นของกิน เดี๋ยวเขาบอกว่าถ้าเกิดจะมากินก็มากินแถวเนี้ยเนี่ยเนี่ยเต็มเลย
เออเพราะข้างหน้าเนี่ยเป็นของกินมีหมดเลยข้าวราดแกงก๋วยเตี๋ยว
นี่ ไอ้นี่ถนนใหญ่นี่ว่า
พวก เออนี่ถนนใหญ่เลย
เอามาดู
ว่าการข้ามไปอาจจะไม่ใช่ความคิดที่ดีในตอนนี้รอเพื่อนๆก่อน
ใช่ใช่ข้ามไปไม่ดีเท่าไหร่ วนกลับไปที่เดิม เจ้านก
เฮ้ย
เจ้านก ขายไปกระทั่งนก
อันนี้จะกินจะกิน
พวกมึงจะกินเลยไหม
จะกินก่อนหรือจะไปข้างหน้า
ข้างหน้าเยาวราชไม่ใช่สำเพ็ง
โอเคงั้น
สำเพ็งอะต้องอยู่ตรงนี้
งั้นจะกินก่อนหรือไปเดินต่อ
แล้วนะมึง
กินก่อน
แต่
กี่โมง
ก็ได้เพราะ
หิวอยู่นะหิว
อ่ะกี่โมงกี่โมงอ่ะ
เพราะตอนเนี้ยเที่ยงกว่าแล้ว
เฮ้ย
อ่าตอนนี้เราก็กินข้าวกันเสร็จแล้ว
อ่า
เราก็
เราไปไหน
เราก็จะไปเดินทัวร์สำเพ็งต่อ
เออสั่งเข่งต่อ
จากเมื่อกี้ที่ดูแน่นๆแต่
ตอนนี้
แต่ตอนนี้เรากินแน่นพุงแล้ว
อืม
อืมเลยมาช่วยกันหน่อย
พูดทำไมอ่ะ
ไม่รู้ไง
เชีย
ตอนนี้พวกปิ่งเดินไปข้างหน้ากันหมดแล้ว
เอ้ยไอ้เฮียเราลองมาพูดภาษาจีนกันดีกว่ามา
อย่างแรกหนึ่งอ่ะ
อี
ได้สองเนี่ย
เออ
แต่ถ้ากูกับมึงเนี่ยเออ
เฮ้ยกางเกงอีกช้างที่จริงใจ อ่า
พวกกล้องหลังไม่ work ว่ะพอเลยกล้องหน้าพอ
เออกล้องกล้องหลังพอกล้องหน้าค่อยถ่ายก็ได้
เออ
มึงไปตากล้องนำหน้ากูไปหนึ่งเก้า
ได้เพื่อน เชี่ยโม
ใช่เหรอ
เลโก้เยอะ
อีกแล้วเหรอเฮ้ยเชื่อมันคืออะไร
จะเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน เชี่ยมีของกินเต็มเลย ดูดิ ขายของกินกัน ขาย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  โอ้
ตอนนี้ก็จะเป็นพวก แบบอ c เซสซอรี่นะอย่างพวกพวกกระเป๋าอย่างเงี้ยพวกกางเกง
ใช่ไหม อ่า
เออแบบใครจะแต่งนี่เป็นพวงกุญแจอะไรอย่างนี้
ดูดิ อืม ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกของตุ๊กตงตุ๊กตาอะไรเงี้ย
นะ ตุ๊กตาจากโซนที่แล้วโซนที่แล้วเป็นของกินตอนนี้จะเป็นพวกแบบของใช้
อืมอืม
พวกพวกของเล่นก็มีพวกของเล่นก็มี แล้วพวกของ
เชื่ออะไรวะ เฮ้ยโอมน่าสนใจ
เออแต่
กูว่ากูได้อันหนึ่งที่กูต้องเสียเงินละ
โอมไม่มา ไม่กูมาเดินกูไปยังวะ
เพราะมันเดินไปไหน
ตอนแรกมันเดินไปตรงเนี้ย
ไม่มันไม่เดินไปทางนี้หรอก
ก็เดินตามพวกมันทำไมเหรอ
ช่วงโม่พาทัวร์ อันนี้เราของกินหมดเลยเนี่ยโซนของกิน
เออตรงนี้เป็นโซนโต๊ะของกิน
นี่มันข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะ
จากเมื่อกี้กินอิ่มตอนนี้เราก็กิน
กินอิ่มแล้วกินอีก
ได้กินอิ่มแล้วกินอีก
เดี๋ยวไว้ให้เฮา
มันเดินลอยหายไปแล้วเนี่ย
เออไม่เป็นไรหรอก มันก็เดินคนละทางกับเรา โห โอ้ชอ เชีย
พวกพักเครื่องอันนี้จะซื้อฝากพ่อ
ปลาโค้ง เช็ดเท่ มีแต่ถั่วต่างๆเต็มไปเลย
ผลมงผลไม้น่าจะมี เพียบเลย แต่พวกมันน่าจะอันนั้นน่าจะไม่ใช่ละ
เออเรากำลังเดิน
อันนั้นน่าจะไม่ใช่เขตของเราละ
อันนี้น่าจะเป็นเยาวราชเหรอ ใช่ไหม
ใช่
เอาทางนี้กัน เนี่ยมันทางเดิมเลยเนี่ย ถ้าเกิดเราข้ามไปก็จะเป็นเยาวราชหมดเลย เอาไงดี
งั้นเดินกลับบ้านคนละมุมกัน
ม้วน ม้วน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 
ไปวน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 
กลับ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  กลับมาทางเดิมดีกว่า ขนมรังผึ้งคือเหี้ยอะไรวะ
ไอ้นี่
แล้วก็เดินกลับมาแล้วเพราะว่าถ้าเกิดเราเดินออกไปก็จะเป็นเยาวราชแล้วก็จะไม่มีอะไรละ
ก็จะไป อีกมุมอีกซอยหนึ่งที่เราไม่ได้เลี้ยวไป
เออ ไป ซ้ายอ่ะซ้ายทางนี้ก่อนซ้ายย่อยอ่ะ
ไม่ได้ใช่
โอ้ไอติม เชื่อ
ยิ่งโซนนี้เป็นโซนของกิน
เออ ของกินหมดเลย
ของกินหมดเลยอาจจะมีแบบพวกชุดหรือพวกรองเท้าตามใจมาแต่ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นพวกของกิน
เออ เนี่ยเต็มเพียบเลยดูดิ
อาหารตามสั่งข้าวขาหมู
มาเป็นร้านเหรอ
หรือพวกขนมกินเล่นทุเรียนอย่าง
มี ถั่วก็มี
ทุลงทุเรียน เฉากงเฉาก๊วยหมูย่งหมูย่าง
ไอ้เชี่ยป้ายที่กูทำมันไปไหนวะ
ฮะ
ป้ายมันเขียนชื่อได้อะ
ไม่รู้อ่ะ
ฮะหาย
แต่ลองเข้าไปในซอย
เหรอเลย โอ้ เฮ้ยเชี่ยวัดว่ะ ศาลอีกแล้ว เอาไง เอาไง
สักหน่อย
เอาไง
ไหว้กวนอูกวนอูไหว้ไหว้สองคนหรือคนเดียว
เอา คนเดียวพอไหม
สองคนนะ
เออ
คนคนเดียวพอ
เอ๊ะ อะดิ เออ
ใช่ไหม
สี่ร้อย
ฮะ
คู่หนึ่ง
ยัง
เอาเอาเอาชุดเล็กชุดเล็ก
ชุดเล็กเท่าไหร่ครับ
สองร้อยห้าสิบ
เออ
สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบได้น่ะสองร้อยได้ไหม
เดี๋ยวกัน
สองร้อยเออสองร้อย
เออผมผมยังยังไม่ยังไม่
กู
เอาสองร้อยไม่วันเกิดเขาไหว้กันเอาชุดเล็ก
ยังไม่ยัง ไม่แต่คือผมยังไม่ไหว้ไง
เออยังไม่ได้เกิด
ไม่วันวันนี้ชุดเล็กอย่างนี้ไหว้แล้วเฮงเฮงปีหนึ่งครั้งหนึ่งสองร้อยบาท
คือผมว่าจะเข้าไปดูก่อนได้
ดีนะหนูเย็น
คือมันจะ
ไหว้สอง
ไหมครับ
มันจะเกินงบอะครับ
ปีหนึ่งเกินงบเอาร้อยเดียวได้ไหมร้อย
ใช่
เอาร้อยเดียวน่ะ
เดียว ร้อยเดียวนะ
เออ
เออร้อยเดียว
คือ
คือ
คือว่าผมแค่จะเข้าไปดูเฉยๆอะครับ ไม่ได้
เขาไหว้ของไหว้วันเกิดเขาไหว้กัน
อ๋อผมนับถือคริสต์อะดิ
ไหว้เอาไปถวายได้ไหว้แล้วข้างในก็
อย่างน้อยว่า
ร้อยเดียวเองร้อยเดียวคนละห้าสิบ
เออร้อยเดียวถูกถูก
ไม่
เดี๋ยว
บาท
ร้อย
ผมเข้าไปดูก่อนได้ไหมถ้าเกิดมันนั่นอะผมมาไหว้ครับ
ดีนะกูมากับมึง กูไม่มากับมึง
เออจอดตรงถอดรองเท้าตรงไหนอะ เข้าไปเลยปะเข้าเข้าเข้าไปเลย ห้ามผงผักอ๋อ เชี่ย เอาอีกแล้ว สรุปเหตุการณ์เมื่อกี้
ดีนะกูมากับมึงเลยเฮียยังไงกูเสีย ตกใจ
โอ้
เออร้อยเดียว
กูว่างงไปทางนั้น อ่า ไม่เว้ยวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่วะยี่สิบแปดกรกฎาค
อืมออกไม่ได้
มวันเจ้าคนอูเหรอ อืมแต่ว่าถ้าเธอดูเนี่ย กูว่า ไออันอันอันที่แล้วเราใหญ่กว่าปะ
ใช่อันนี้มันอยู่ในโซน
เออ เราก็ออกมาดีกว่าครับทุกคน อ๋อ
แบบเกิดการตกใจเล็กน้อยแต่นั้นกูสาวอยู่ตกใจเหี้ยเกือบตังค์สัส อ๋อ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูขอไปแชร์ด้านเรื่องของประเทศไทยได้ปะ
ได้ได้
ไอสัตว์จุดมืดที่สุดของประเทศไทย
ฮะ มีสิ
ดีนะกูบอกนับถือคริสต์ไอ้เด็กแม่
เหี้ยถึงว่าคิดยังจะขายกูต่อว่า
คือไม่ไม่ไม่ คือตอนแรกเราแค่เข้าไปดูเฉยอยู่เขาก็มาขายเลย
ดีเอ้ยดีนะคือมึงอยู่กับกูอ่ะถ้ากูกับกูอยู่คนเดียวว่ากูเสียแน่
เหรอ
เออ
ทำไม
เขาบอกเอาชุดเดียวก็ได้ครับคุณผู้หญิงบอกชุด
กูก็งงไอ้ที่เราบอกเอาชุดเดียวเขาหยิบมาให้สองชุด ไอ้เหี้ยป้าแม่งเหลี่ยมนะเนี่ย
เออ
เฮ้ยซอกหลืบว่ะเพื่อน
ดูแถวนี้กัน
อะไรให้เราตรงไปก่อนละ
เฮ้ยไอ้ที่ไอ้ที่อยากได้ไง
ไปดูซอกหลืบก่อนเถอะ
ไปไปเพื่อน
ทุกคน ผมขอพูดอะไรนิดนึงนะเมื่อกี้นะพวกผมนะเฮ้ยเฮ้ยโอ้
กลัวว่า เต๋าเต๋า
คือตัวเหรอ ไพ่ก็มีเพื่อน คือเมื่อกี้สรุปคือ
อีกกลัว
พวกผมเนี่ย คือกำลังจะโดนเว้ย
มันคือโดนดีนะแบบมีสติ
กำลังโดนเซ็ตหย่อครับแต่ว่า ผมนับถือคิดไง
มี มีสติไอ้เหี้ย
คิดก็เหี้ยแล้ว
ถ้าแบบไม่มีสติไปแล้วสี่ร้อยอ่ะ
อืม ซอกลึกซอกลึก
ที่รับเลยอ่ะที่รับเลย
อันนี้เป็นที่แบบรับรับตา ไม่รับตาหรอก ก็สว่างอะ
แต่ตอนกลางคืนน่าจะน่ากลัวอยู่
ดีนะไอ้เหี้ย
อืมมีสติ
อยู่ๆเล่าเหตุการณ์ให้เขาฟังดิ
ที่อยู่เดินไปใช่ไหมแบบเห็นวัดเพราะว่า อี พี ที่แล้วแล้วก็เจอวัดจีนใช่ปะ
เดินนำหน้ากูไปสิ
เออเออเออ ก็ อีพี
เออ
อี พี แล้วก็เจอวัดจีนใช่ปะ
อ่ะ
เออพอไปถึงเจอวัดก็อยากจะไปทัวร์อีกรอบนึงเออเห็นว่าวัดจีนน่าสนใจเราจะเดินเข้าไปปุ๊บ
ไอ้เหี้ยตอนแรกเขาบอกว่าชุดเดียวเอ่อ
เอาหนูหนูวัด ชุดเดียว
ชุดตอนแรกเขาจะ
สองชุดใช่ไหม
ไม่ไม่ตอนแรกเขาจะเอาให้เราแค่ชุดเดียวอยู่ๆเขาหยิบมาสองชุดแล้วก็คิดราคาสี่ร้อยเฉยเลย
เออ
ผมก็เลยบอกว่าไม่เอาไม่เอาครับผมนับถือคริสต์
เขาจับเขาจับใส่มือจับใส่มือด้วยนะ
แล้วเขาก็แบบเหมือนจะปล้นอ่ะ
เออ น่ากลัวมาก
แต่พวกผมก็เหลี่ยมไงด้วยความที่โกงคนอื่นเขามาเยอะ
เหลี่ยม เฮ้ย
ก็เลยรู้เหลี่ยม
รู้เหลี่ยมรู้เหลี่ยม
อยู่ๆเออ
นี่ไง อย่าลืมไปอ่านนะครับอ่า ที่อะไรวะทฤษฎีสาย dark นะครับผม
ที่รีใส่ได้
จิตวิทยาสาย dark
要那种袋袋的吧，咋变成是一个整块的那种？
เฮ้ยรถรถรถ
โอมว่าอุ้ยเชี่ย
เยอะไป
ว่าไม่ใช่แล้ววะ ไอ้นั่น
ถ้าเราไปไกลกว่านี้เราจะหลงไหมเพื่อน
น่าจะหลงว่ะไม่มีอะไรแล้วเขาปิดร้านหมดเลย
粉红色本来就这么写，
เจ๊เอ๋
对呀对。
เฮ้ยยี่สิบบาทเอง โคตรถูกทุกคน ชามาชิชา ชิชา กูพูดภาษาจีนแม่งเลยใครหลอกขายกู
เป็นภาษาเกาหลี
ไอ้เกาหลีก็ได้ไอ้เหี้ยหลีก็สอบจีนลูกครึ่ง
ไอ้กูกูญี่ปุ่นแล้วนะ
เออ แม่งเกือบโดน
โคเรียโอมิกา I'm sorry thank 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 you อืม
ตอนแรกอะคุณนึกว่ามึงจะซื้อ
ไม่ แต่ถ้าสมมติเขาพูดมาสักแบบชุดละห้าสิบกูอาจจะแบบ
อืม
ก็ได้ก็ได้ก็ได้แต่ที่นี่เขาพูด
ไอ้เหี้ยอยู่ชุดสี่ร้อยงงงงแดกอยู่ๆวันจะวันวันวันเกิดกวนอิมไอ้เหี้ยไอ้กวนอูไอ้สัตว์กวนอูเกิดวันนี้เหรอวะยัดแม่
ร้อย โอ้โหเด็กเหี้ย อืม บอกว่าวันเกิดปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเออครั้งหนึ่งเกิดวันที่มาแล้ว
นี่ขนาดเราพูดภาษาไทยนะเนี่ยยังโดนหลอกเลย ไม่คิดเลย
ที
ถ้าคนจีนโดนเนี่ย
งัดยัดยัด
ดูจับยัด ชิโร่ สวยสัตว์ สวยแบบสวยเหี้ยๆสวยแบบสวยสัตว์
สวยมาก มาก ที่อิน